ขอเชิญครับ
องค์สมเด็จ
เป็นที่น่าเสียดายนะคะ ท่านกงสุลประจำเชียงใหม่ ถือว่าไม่ให้ความเคารพ คนไทยเลยนะคะ ที่เราอุตส่าห์มาถึงที่แล้วท่านยังไม่ออกมารับจดหมายด้วยตัวเองนะคะทำไมให้คนไทยล่ะคะ ถือว่าเขาไม่ respect พวกเราเลย ที่จริงต้องควรน่าจะทำนะคะ ในฐานะเป็นผู้แทนของสหรัฐอเมริกานะคะ